มนุษย์แสวงหาอะไรกันแน่ ที่สำคัญที่สุดที่เราควรรู้ คือไม่มีใครในโลกนี้ มีอำนาจมากจริงๆ โลกเรานี้มีความยุ่งเหยิงมากมาย คุณไม่มีวันที่จะควบคุมทุกสิ่งที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมด เราจะเห็นได้จากตัวอย่างของจักรพรรดิสมัยโรมัน พระสันตะปาปาสมัยกลาง นโปเลียน ฮิตเลอร์ ต่างก็ไม่มีใครมีอำนาจสูงสุดที่แท้จริง การแสวงหาเงินทองและอำนาจนั้น มีแนวโน้มที่จะแยกคุณให้ออกห่างจากผู้อื่น ไม่เพียงแต่คนที่แสวงหาความร่ำรวย จะมองผู้อื่นในฐานะคู่แข่งขันเท่านั้น การใช้อำนาจของเขานั้นก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของเขากับผู้อื่น เป็นไปได้ไม่ดี หากคุณรักใครคนใดคนหนึ่ง เนื่องจากว่าเขาพยายามเอาใจคุณตลอดเวลา หรือเพราะว่าเขาทำในสิ่งที่คุณอยากให้เขาทำแล้วแล้วก็ นั่นไม่ใช่ความรัก นั่นคือการรักตัวเองมากกว่า อำนาจก็เป็นดั่งน้ำที่จะต้องไหลจากที่สูงลงไปยังที่ต่ำเสมอ จากบุคคลที่สูงกว่าลงไปหาคนที่อยู่ต่ำ ความรักนั้นจะเกิดขึ้นได้ ก็ระหว่างคนสองคนที่อยู่ในระดับเดียวกันเท่านั้น บุคคลที่สามารถได้รับความพึงพอใจจากความสัมพันธ์ได้ทัดเทียมกัน หากคนหนึ่งคือผู้บังคับบัญชา และอีกคนหนึ่งต้องคอยทำตามคำสั่งเสมอแล้ว นั่นคือความจงรักภักดีต่างหาก ไม่ใช่ความรัก ผมคิดถึงคนหลายคนที่ร่ำรวย มีเงินทองมหาศาล มีคฤหาสน์หลังใหญ่ มีไร่นาสาโทมากมาย มีคนรับใช้เป็นสิบๆ ใช้ชีวิตอย่างหรูหรา ทว่าคนพวกนี้โดยเฉพาะอย่างที่เห็นได้ชัดคือ โฮวาร์ด ฮิว และลินดอนบี จอห์นสัน ที่เคยหลอกล่อหลอกใช้ผู้คนมากต่อมาก เป็นคนที่รู้จักใช้อำนาจได้อย่างชาญฉลาด ต่างก็มีชีวิตอยู่ไปวันๆ อย่างโดดเดี่ยวเดียวดาย ทั้งๆที่อยู่ท่ามกลางบรรดาบริวารนับไม่ถ้วน แน่นอนเมื่อถึงตอนนี้เราจะต้องคิดในใจว่ามันต้องมีอะไรขาดหายไปจากชีวิตของฉันแน่ๆเลย เพราะว่าแม้จะมีผู้คนห้อมล้อมเขาอยู่ตลอดเวลา แต่ไม่มีใครรักเขา หรือจริงใจต่อเขาแม้แต่คนเดียว การที่อยู่ในตำแหน่งที่มีอำนาจเหนือผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นลูกน้อง คู่สมรส หรือลูกๆ อาจเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมเพียงชั่วครู่ แต่ในระยะยาวแล้ว จะไม่เป็นเช่นนั้นเลย เพราะในที่สุด การมีอำนาจนั่นแหละ จะทำให้คุณเป็นคนที่โดดเดี่ยว และรู้สึกอ้างว้างมาก เมื่อคุณบังคับบัญชา คุณก็ได้รับความกลัวและการเชื่อฟังเป็นสิ่งตอบแทน แล้วอารมณ์ของคุณจะยืนยาวต่อไปได้โดยอาศัยความกลัวกับความเชื่อฟังแค่นั้นนะหรือ มีใครบ้างที่อยากให้ผู้อื่นกลัวเขา เชื่อฟังและยอมทำตามคำสั่งดุจทาส แทนที่จะมีความสัมพันธ์ในรูปที่เป็นอิสระและความรัก